ไปที่ตะกร้านี้399 บาทเป็นลิปสี matte นะคะ399 399นะคะซื้อ1แท่งแถม1แท่งจัดไป อ่ะบ้านนี้มีใครจะถามอะไรดร.มัลลิกาไหมอ่ะเข้ามาค่ะมีใครจะถามอะไรดร.มัลลิกาไหมอ่ะ จะถามบ้านนี้สามารถถามอะไรก็ได้ไม่ถามเรื่องสินค้าก็ได้ถามอะไรก็ได้เดี๋ยวดร.มัลลิกาจะเล่าให้ฟังอ่ะจัดไปเลยค่ะทุกคน อยากถามอะไรถามมาเลยค่ะอยากถามอะไรถามมาเลยค่ะอยากถามอะไรถามมาเลยอยากถามอะไรอ่ะเรื่องบ้านเรื่องเมืองอยากถามถามมาเลยค่ะฉันรู้พวกเธออยากจะมาเฝ้าดูเรื่องอะไรมาค่ะอยากถามอะไรถามมาเลยค่ะ อยากถามก็ถามมาเลยแน่จริงถามมาเลยค่ะถามมาเลยค่ะ จัดไปค่ะทุกคน อยากถามอะไรถามมาเลย ล่าสุดอี uncle ทำหนังสือมาทวงวัตถุโบราณทั้งหมด20ชิ้นอะ อีเด็กเมื่อวานซืน โดนจับไตได้ว่าจะคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นปรากฏ พอมีคนจับไตได้ปรากฏว่า อีสึงตึงนั่นไปนั่งประชุมวันแรกเบรกบอกว่าอันนี้ยังไม่ได้ส่งคืนนะคะดิฉันจะฟ้องค่ะ ดิฉันจะฟ้องใครก็ตามแต่ที่ไปปล่อยข่าวว่าดิฉันคืนแล้ว นี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครจับไตได้มึงก็คืนไปแล้วล่ะอีสึงตึง งานคืนวัตถุโบราณมันเป็นงานรูทีนของกรมศิลป์คือของที่มันมีการขโมยไปแล้วก็ไปยึดได้ที่ประเทศไหนก็ตามแต่แล้วเขาส่งมาประเทศไทยก็ต้องพิสูจน์ทราบกันพิสูจน์มา25 ปีเขาจะทยอยมันของชาติไหนของจัดของลาวแล้วก็คืนลาวของเขมรก็คืนเขมรของไทยก็อยู่ที่ไทยประมาณ something like that ประมาณนั้นแหละเป็นงานรูทีนของกรมศิลป์เขาปรากฏว่า จะพัดจะผูยังไงก็ไม่รู้เขาพิสูจน์กันมา25 ปีแต่คือจะมานั่งส่งคืนในรัฐบาลชุดนี้ อีสิงตึงนี่โดนอาจารย์อานนท์จับไตได้ปรากฏว่าอานนท์แม่งโปธนาขึ้นมาอีนี่ไปนั่งรัฐมนตรีวันแรกปรากฏว่าดิฉันขออนุญาตเบรกเรื่องนี้แล้วค่ะ <laughs> ทำหน้าฟิตเจเลสอย่างเงี้ยเบรกเรื่องนี้ค่ะ เบรกในการของงบประมาณที่กรมศิลป์ของงบประมาณมา พักเรื่องนี้ไว้ก่อนค่ะพักไว้ตรงนั้นไปก่อนพักไปก่อนว่าสันว่า ล่าสุดอี uncle จากลุงข้างบ้านแม่งทำหนังสือมาทวง20โบราณ20ชิ้นนั่นแล้วเขาก็ติดค่ะติดอีลุงข้างบ้านแม่งก็อ่านข่าวประเทศไทยเหลือเกินอ่านข่าวประเทศไทยเหลือเกินประเทศไทยเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยแต่อีลุงข้างบ้านแม่งอ่านข่าวภาษาไทยตลอดขนาด Facebook ไอขนาด ไอพวกแบบอะไรนะขนาดพวกแบบโซเชียลมีเดียทุกอันอ่ะอีลุงข้างบ้านแม่งอ่านเป็นยิ่งกว่าภาษาเขมรบ้านมันอีกอ่ะ อ่านเป็นยิ่งกว่าภาษาเขมรบ้านมันอีกมึงอ่านภาษาไทยเป็นยิ่งกว่าภาษาเขมรบ้านมันเนี่ยนึกดูก็แล้วกัน ล่าสุดเขมรค่ะทำหนังสือมาทวงถามค่ะว่าอีที่จะคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นอีก็มาทวงถามอีหลาน uncle น่ะนี่หลาน uncle เขียนมาเลยค่ะ Prime Minister หลาน uncle ที่จะคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นเมื่อไรมึงจะคืนมันว่า ล่าสุดค่ะ อี uncle ทำจดหมายมาถึงรัฐมนตรีวัฒนธรรมค่ะใช่ค่ะ เนื้อความจดหมายเขียนเป็นภาษาเขมรนะคะแล้วก็สแตมป์ตาของประเทศกัมพูชานะคะล่าสุดปรากฏว่าทวงสัญญาส่งคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นที่บอกจะส่งลุงอ่ะอยู่ที่ไหนแล้วคะหลานมันเขียนว่าจังสั้นมึงเอาละค่ะหลานอีหลานตอนนี้โดนบีบแล้วอีหลานโดนบีบแล้วค่ะอีลุงจะเอาค่ะ20ชิ้นวัตถุโบราณอีลุงจะเอาแล้วค่ะหลานโดนบีบแล้วค่ะส่วนอีหลานตอนนี้พักไว้ก่อนพักตรงนั้นไปก่อน หยุดและนอนพักก่อนหายเหนื่อย <laughs> เพลงมันร้องยังไงวะมึง ล่าสุดนะคะพรรควัตถุโบราณกำลังไม่ส่งคืน uncle ค่ะแต่ปรากฏ uncle ทำหนังสือมาทวงแล้วค่ะมึง20ชิ้นมันบอกของมันว่ะ ค่ะเรื่องนี้จะเล่ามากไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีไปนั่งเป็นรัฐมนตรีและวัฒนธรรมปรากฏนั่งไปนั่งมาข้าราชการแม่งประชุมกัน3คน4คนค่ะทำไมคะที่เหลือเขากลัวค่ะทำไมล่ะกลัวว่าอีนี่เซ็นผิดเซ็นถูกเซ็นผิดเซ็นถูกกลัวจะเข้าคุกเหมือนอีนี่ไงคะ กลัวเข้าคุกเหมือนบุญทรงตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงไฮโซไงกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงผู้ดีเก่าเป็นกระทรวงไฮโซที่สำคัญที่สุดมีเจ้านายทำงานอยู่ที่นั่นด้วยมึงกรมศิลป์นั่นแหละ กูก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าอีรัฐมนตรีเดินไปเจอเจ้านายกูไม่แน่ใจว่ามึงจะรอให้เจ้านายไหว้มึงหรือว่ามึงจะไหว้เจ้านายก่อนกูยังรอดูซีนนี้อยู่น่ะ มึงรู้ไหมอีสึงตึงนี่มันไม่ค่อยรู้4 ร้อยรู้8ด้วยนะ <laughs> มันไม่ค่อยรู้4รู้8ด้วยเลยมีลูกเจ้านายทำงานอยู่ที่นั่นคนหนึ่งเป็นข้าราชการอยู่กรมศิลป์มึงนั่นแหละนี่กูใจหายใจคว่ำกลัวว่าถ้าเกิดเนี่ยลูกของเจ้านายอ่ะลูกของเจ้านายอ่ะทำงานอยู่กรมศิลป์ไงเป็นข้าราชการระดับสูงอยู่ที่กรมศิลป์น่ะ นั่นแหละกูกลัวว่าลูกเจ้านายจะว่าอีนี่ก่อนกลัวมากเลยกูกลัวซีนนี้มากเลยแล้วอีสึงตึงนี่มันไม่ค่อยรู้4รู้8มันคิดว่ามันใหญ่คับบ้านคับเมืองอ่ะมันก็จะไม่ค่อยไหว้ใครอ่ะมึงเข้าใจที่นี่ไหม กูกลัวมากกูอยากจะดูซีนนี้มากๆเลยว่าใครจะไหว้ใครก่อนวะ มึงเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจคำว่าลูกเจ้านายใช่ไหม ลูกเจ้านายทำงานอยู่ที่นี่คนนึง ลูกเจ้านายทำงานอยู่ที่นี่ท่านหนึ่ง ลูกเจ้านายทำงานอยู่ที่นี่องค์หนึ่งพูดเต็มปากแบบนี้เลยอ่ะลูกเจ้านายทำงานอยู่ที่นี่องค์หนึ่งเลย อันนี้กูบอกมึงก่อนนะอีตุ้งติ้งสดิ้งสีที่นี่คือกรมศิลปากรนะคะไม่ใช่ผับฟาราเบล่าที่มึงจะเดินเฟียดเฟียดจิลิตมึงจะทำหน้าเฟียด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 ใส่นักข่าวเฟียดใส่นักข่าวเฟียดใส่นักข่าวมึงจะทำหน้าเฟียดเฟียดใส่กูเฟียดเฟียดใส่นักข่าว พอมึงไปเจอลูกเจ้านายมึงต้องไหว้เขาก่อนนะกูจะบอกมึงก่อนนะมันเป็นมารยาทนะจ๊ะถึงแม้มึงจะเป็นรัฐมนตรีจะขี่หัวใครไม่ได้นะจ๊ะอยู่เป็นเบอร์หนึ่งของกระทรวงแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเจอลูกเจ้านายมึงจะให้ลูกเจ้านายไหว้มึงก่อนไม่ได้นะจ๊ะอีนี่กูจะบอกมึงก่อนนะคะกูบอกมึงไว้ก่อนเผื่อมึงไม่รู้สี่ไม่รู้แปด บอกไว้ก่อนเผื่อไม่รู้สี่ไม่รู้แปดอีนี่ไม่ค่อยรู้แปดรู้สี่เลย กูจะบอกมึงให้นะอีนี่หัดรู้สี่หัดรู้แปดบ้างหัดรู้กติกามารยาทสังคมบ้างนะคะมึงเคยเห็นไหม นะคะไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าหรืออะไรก็ตามเราเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ตามแต่ขณะเดียวกันอย่าปล่อยให้ลูกเจ้านายเดินมาแล้วก็มาไหว้มึงก่อนนะกูจะเอามึงตุยเลยอีนี่กูจะบอกมึงเลยนะกูบอกเลยกูจะด่ามึงจนตุยกูจะด่ากูจะด่ากูจะขยี้มึงต่อถ้าเกิดมึงทำยิ่งนั้นนะถ้าเกิดมึงลบหลู่ดูหมิ่นเจ้านายกูนะกูเนี่ยจะขยี้มึง มีฮาแน่มึงอีนี่มันค่อยมันสึงตึงไม่ค่อยรู้สี่รู้แปดต้องสอนมันเพราะปกติที่บ้านไม่ค่อยสอนนะ จัดไปนะคะทุกคนอ่ะทุกคนค่ะมันมีตัวนี้ค่ะทุกคนน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดทุกคน หลายคนถามว่าทำไมดร.มัลลิกาแข็งแรงจังเลยพูดไวจังเลยดิฉันบอกนี่เลยนะคะดิฉันพูดช้าไม่ได้ค่ะทำไมกลัวลืมค่ะ ทำไมนะคะพูดช้าไม่ได้ทำไมกลัวลืมค่ะทำไมล่ะสมองมันสั่งการเร็วมากเร็วมากเร็วมากดิฉันจะต้องพูดให้ทันสมองค่ะ ปากของดิฉันเนี่ยมักจะตามสมองไปให้ทันค่ะดิฉันเนี่ยไม่ได้เอาปากไปก่อนสมองนะคะอีสึงตึงนั่นน่ะปากไปก่อนสมองตลอดเวลาสมองบางทีเอากองไว้ที่บ้านมันด้วยมันอะนะคะส่วนดร.มัลลิกาสมองกับปากไปคู่กันแล้วสั่งสมองของดิฉันสั่งการเร็วมากค่ะทำไมสมองดิฉันดี ดิฉันบอกเลยนะคะวันนี้สมองดีและขณะเดียวกันเนี่ยร่างกายดิฉันแข็งแรงนะคะถึกบึกบึนมากค่ะไม่ใช่ควายแต่ถึกและมากดิฉันน่ะไม่ใช่ควายแต่ถึกมากบึกบึนมากอุ้ยแข็งแกร่งยิ่งกว่าแม่วัวคือดร.มัลลิกานี่แหละ ดิฉันกินตัวนี้ค่ะนี่คือน้ำมันอะโวคาโดจากประเทศนิวซีแลนด์ตัวนี้นะคะเราปลูกอะโวคาโดที่ไร่ของเราที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะแล้วเราก็หีบน้ำมันมันมาเฉพาะที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็มาใส่กล่อง featuring มาเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็เป็นออร์แกนิกแล้วออกมาปุ๊บมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะสามารถกินได้วันละ2เม็ด2เม็ด2เม็ดดร.มัลลิกากินทุกวันมันมีทั้งหมดนะคะ3แผง3แผงนี้มี30เม็ดนะคะทุกคนตัวนี้นะคะคือน้ำมันอะโวคาโดนะคะตัวนี้น้ำมันอะโวคาโดมันเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นนะคะ มันเป็นนะคะ Dietary Supplement Product ซึ่งจะเป็น Avocado Oil 100% นะคะจะเป็นน้ำมันอะโวคาโดซึ่งเราหีบน้ำมันมาและตัวนี้นะคะทุกคนเวลากินนะคะมันจะช่วยนะคะฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฟื้นฮอร์โมนหญิงชายกลับคืนมานอกจากนั้นแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงโดยที่คุณเป็นอะไรก็ตามแต่เบามากหวานมากหรือว่าดันมากสูงมากต่ำมากผ่านไปประมาณ3เดือนกินไปประมาณ3เดือนคุณพี่คะไปตรวจเลือดเลยค่ะ อย่างนี้เลยเยี่ยมยอดร่างกายจะแบบพลิกฟื้นคืนมาและจะมีน้ำในข้อดีมากเพราะว่ามันจะมีคอลลาเจนไปเชื่อมข้อต่างๆทำให้แคลเซียมทำให้ข้อกระดูกกระเดี่ยวอ่ะ ข้อกระดูกข้อต่อเนี่ยข้อต่อเนี่ยใครก็ตามแต่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ นะคะไอ้พวกเมือกไม่มีแล้วอ่ะพวกเมือกในแนวนี้ไม่มีนะคะตัวนี้นะคะมันจะมีคอลลาเจนที่จะเป็นเมือกนะคะไปเชื่อมกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ดิฉันบอกได้เลยว่ามันเป็นคอลลาเจนแล้วก็มีนะคะ ตัวซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอดร.มัลลิกาขออนุญาตอย่างนี้นะคะทุกคนกินวันละ2เม็ดดร.มัลลิกากินวันละ2เม็ดนะคะทุกคนกินวันละ2เม็ดเผลอๆบางทีดิฉันเนี่ยมีความอ่อนเพลียมากๆดิฉันก็กิน3เม็ดไปเลยนะคะทุกคนกิน2เม็ดต่อวันลดมากสมันแดนแอนแอนเลยค่ะทุกคนบอกได้เลยวันนี้นะคะ1กล่อง790 บาท1กล่อง790 บาทตื่นมาแล้วคึกมากค่ะทำไมคะมันหลับสนิทหลับอิ่มผลพลอยได้ของมันคือหลับอิ่มค่ะทุกคน เลิศผลพลอยได้ของมันคือหลับอิ่มหลับอิ่มเหลือเกินหลับอิ่มเหลือเกินหลับอิ่มผลพลอยได้คือหลับแล้วอิ่มมากหลับอิ่มถ้าใครซื้อมา5กล่องดร.มัลลิกาแถมให้1กล่องซื้อมา5กล่องแถม1กล่องแต่ถ้าเกิดว่าซื้อกล่องเดียว2กล่องไม่มีแถมนะคะ790 บาทวันนี้เหลือแค่70กล่องเชิญค่ะ เหลือแค่70กล่องเท่านั้นเชิญค่ะ